เพราะฉะนั้น การที่จะเข้าไปเจอสิ่งนี้ มันไม่ยาก ถ้ารู้วิธี นะหนังสือเล่มนี้นะ ใครๆก็บรรลุธรรมได้ นะถ้ารู้วิธี หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ครู ใช้เอาคลิปเลือกคลิปต่างๆของหลวงพ่อเยื้อนนะที่ท่านเทศเนี่ยนะแล้วก็เอาไป นะออกมา <coughs> เป็นตัวพิมพ์นะคะออกมาเป็นหนังสือนะคะแล้วก็ ครูคิดว่าวิธีการของหลวงพ่อเยื้อนก็เป็นวิธีการเดียวกันกับอาจารย์อุดรและวิธีเดียวกันกับของครูคือการเน้นเข้ามาให้ดูจิตใน ตัวจิตปกติตัวจิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยตัวนี้แหละนะ เน้นดูตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลย นะฮะเห็นไหมปัจจุบันนี้ก็มีครูบาอาจารย์มาสอนที่ให้ดูจิตตัวนี้ให้จบเลย นะครูเจอลูกศิษย์เยอะเลย ที่ไปจบกันมาที่เนี่ยนะ น่าจะมากกว่า10 คนมั้งคะ เนี่ยคืออย่างน้อยได้เห็นตัวนี้ไปแล้วและยังไม่มั่นใจว่าจบหรือไม่จบเนี่ย นะ ก็ไปปฏิบัติต่อ3 วัน 7 วันดูจิตตัวนี้อย่างเดียวนะแบบที่อาจารย์อุดรสอน นะฮะแต่จบแล้วเนี่ยอย่างที่ครูพูดเสมอ <coughs> จบแล้วต้องกลับมาอยู่กับขันธ์ให้เป็น จบแล้วกลับมาอยู่กับขันธ์ไม่เป็นเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์เลยนะ แล้วเลยไม่รู้ว่าจบจริงไม่จบจริงยังไงนะคะ จบแล้วต้องไม่ทุกข์จิตตัวนี้ต้องไม่ทุกข์ ทุกข์มันจะมีอยู่ห่างๆเราจะไม่มีตัวเราไปผู้เสวยทุกข์นั้นหรือไปยึดไอ้ก้อนทุกข์นั้นมาเป็นตัวเราของเรา นะ ขันธ์มันก็มีอย่างที่มันมีมันก็เป็นอย่างที่มันเป็น นะมันมียังไงมันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ไม่มีตัวเราเข้าไปมีเข้าไปเป็นอะไรกับขันธ์นั้น มันเป็นสภาวะของจิตที่มันหลุดมันพ้น หลุดพ้นอะไรหลุดพ้นจากขันธ์หลุดพ้นจากขันธ์ก็คือหลุดพ้นจากทุกข์นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นไอ้วิธีการภาวนาแบบของเราเนี่ยซึ่งมีทั้งในรูปแบบแล้วก็มีทั้งใน ชีวิตประจำวันและครูจะ เน้นให้กลับมาอยู่กับชีวิตประจำวันเพราะว่า <coughs> เราจะไปเดินจงกรมนั่งสมาธิกันทั้งวันทั้งคืนหรือทำแบบวันละ10 กว่าชั่วโมงหรือทำแบบเนสัชชิกแบบที่ครูบาอาจารย์ท่านทำมา ไม่ใช่วิสัยของฆราวาสนะคะแล้วในสมัยพุทธกาลนะที่บรรลุธรรมกันอย่างรวดเร็วที่ครูเล่าเสมอๆเนี่ยนะยกตัวอย่างหลายท่านหลายองค์ที่ คือพาดูตัวนี้ทั้งนั้นแหละค่ะ นะพระเจ้าก็พาดูตัวนี้ทั้งนั้นแต่อาจจะใช้ภาษาที่แตกต่างกัน นะอย่าง องคุลิมานท่านก็ใช้ภาษาว่าหยุดนิ่งนะ หรือจะใครล่ะ พยะท่านก็ให้เห็นตัวที่มันไม่มีตัวตนนี่แหละจิตที่มันไม่มีตัวตนที่พอไปทำงานกับขันธ์มันก็เลยสักแต่ว่าใช่ไหมสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าทราบมันไม่มีตัวเราไปให้ค่าไปตัดสินอะไรรู้แล้วมันจบที่รู้เนี่ยเห็นไหมมันตัวเดียวกัน แต่วิธีการอธิบายหรือภาษาอาจจะมีความแตกต่างกัน นะฮะแต่สุดท้ายคือการที่เราจะไปพ้นทุกข์ได้เนี่ยมันต้องเจอจิตตัวนี้ นะจิตบริสุทธิ์พิสุทธิ์ใสที่คือตัวเราที่แท้จริงที่จะพาเราพ้นทุกข์ได้เนี่ยเราฟังครู เราก็อยู่กับจิตนี้อย่างเป็นธรรมชาติอยู่กับความปกติภายในของเราครูก็พูดแล้วครูก็อยู่กับความปกติภายในของเรา แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอย่างไม่ประมาทพระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้แล้วนะสังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มันไม่ได้แปลว่าสังขารไม่เที่ยงแบบว่าเราจะตายวันไหนไม่รู้ อย่างเดียวสังขารคือไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นตัวที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาชีวิตเราเดี๋ยว สุขๆอยู่ดีๆสบายสบายดีก็มีเรื่อง มีเรื่องที่เราไม่ได้ก่อ เป็นเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของเราโดยที่ว่ามัน เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของกรรม เป็นเรื่องของกรรมนะกรรมที่เราว่าสร้างไว้ในอดีตชาตินั่นแหละเวลามันจะส่งผลขึ้นมามันก็มีการเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมมันก็มีเรื่องที่จะทำให้เราทุกข์ใจทุกข์กายได้ตลอดเวลาตราบใดที่เรายังมีขันธ์ แต่ว่าถ้าเมื่อเรามีที่พึ่งอันเกษมที่พึ่งที่ปลอดภัยจากทุกข์เนี่ยมันก็ทำให้ ทุกข์นั้นเบาบางลง นะเราก็จะอยู่ห่างๆจากทุกข์เราก็จะอยู่อย่างชนิดที่อยู่กับทุกข์โดยไม่ไปยึดทุกข์ก้อนนั้นมาเป็นตัวเราของเราเราจะอยู่อย่างนั้นได้เราก็ต้องฝึก ฝึกนะฮะจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ จิตตัง ทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ จิตตัวไหนที่เราต้องฝึก มันก็คือจิตตัวเดียวกันนี่แหละพอฝึกตัวนี้มันก็ได้ตัวนี้นั่นแหละเพราะมันคือตัวเดียวกันที่ครูพูดเนี่ย <laughs> เคยเห็นนะครูยก รูปพระสองเศียรมาให้ดูเสมอเนี่ยจิตดวงเดียวเนี่ยมันมีสองหน้าที่หน้าที่หนึ่งคือวิญญาณ ที่ทำงานกับขันธ์ อันนี้เป็นจิตที่อยู่ฝั่งทุกข์เกิดเกิดดับดับ นะ แต่จิตที่มันไม่เกิดไม่ดับคือจิตเป็นอมตะคือจิตนิพพานตัวเนี้ยนะคือตัวเราที่แท้จริงเนี่ย มันก็ถูกบดบังตอนนี้เราเอาตัวบดบังออกไป นะเอาตัวอวิชชาเอาตัวที่มันบดบังออกไปเราก็เจอจิตเดิมแท้ของเราซึ่งพร้อมจะพาเราไป สู่ความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงได้ เริ่มตั้งแต่โสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ ตอนนี้ทุกคนมีใครยังไม่เห็นจิตเดิมแท้ของตัวเองอีกบ้าง มาถึงตรงนี้ละ มีใครยังไม่เห็นอีกบ้างยกมือสิคะ โอ้สาธุสาธุเห็นกันหมดละ และเห็นไหมว่าจิตตัวเนี้ยมันไม่เกิดไม่ดับเนาะ มันนิ่งๆมันว่างๆมันเฉยๆในขณะที่เนี่ยฝั่งเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงร่างกายก็เปลี่ยนแปลงจิตบางทีเดี๋ยวมันก็มีความคิดเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเห็นไหมมันอยู่คนละฝั่งกันเลยจิตเนี่ยมันอยู่ฝั่งพ้นทุกข์ แต่ในขณะที่ฝั่งนี้เป็นฝั่งทุกข์เนี่ยเราเห็นได้อย่างนี้เรารู้เลยว่ารูปนามขันธ์ห้าไม่ใช่เรา รูปนามขันธ์ห้ามันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุธรรมชาติ นะเนี่ยเราละสักกายทิฏฐิเลย ละความเห็นผิดว่ารูปนามขันธ์ห้าที่เราเคยหลงเคยไหลว่ามันเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเราเจออะไรเราเจอตัวเราที่แท้จริงแล้ว ถ้าเราเจออย่างนี้แล้วเราเข้าใจแล้วเราเห็นสภาวะแยกส่วนอย่างเงี้ย เราเข้าร่องของความเป็นโสดาบันนะ เราเป็นพระแล้วนะเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าเนี่ยใครที่เห็นอย่างนี้เนี่ยจากเมื่อเช้านี้คุณมาเนี่ยคุณมาแบบปุถุชน นะตอนนี้คุณข้ามโคตรแล้ว นะข้ามโคตรภูมิจากภูมิของปุถุชนไปสู่อริยชนอย่างน้อยก็เป็นอริยชนขั้นต้น แต่คนที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ย นะหลายคนไปสุดทางแล้ว เป็นผู้ที่ จิตไม่ต้องกลับมาเกิดแล้ว เข้าสู่สภาพของจิตที่ไม่ต้องกลับมาเกิดครูได้คุยหลายคนมากเลย หลายคนก็ไปจบกับครูบาอาจารย์อะไรต่ออะไรแต่มันก็คือจุดจิตเดียวกันดวงเดียวกัน ยอดเขามียอดเดียว นะจบก็ต้องจบที่จิตดวงนี้ดวงเดียวจะจบที่จิตอื่นไม่ได้ จิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยตัวนี้เป็นตัวจบจบจิตที่เราเห็นอันนี้กับจิตจบเป็นตัวเดียวกันส่วนจะจบหรือไม่จบก็คุณต้องไปประเมินนะ ครูไม่เป็นผู้รับรองคุณต้องรับรองด้วยตัวเองเพราะคุณจะต้องรู้ดีที่สุด มันเป็นเรื่องของ สันทิฏฐิโก ผู้ที่ศึกษาและลงมือปฏิบัติมันจะเป็นปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ มันก็จะดูได้เฉพาะตน เพียงแต่ว่าพอคุณส่งสภาวะมานะ ครูก็จะประเมินแต่ครูก็ให้ถึงว่าสุดท้ายเราต้องไป รู้ได้ด้วยตัวเอง ถ้าจิตมันยังไม่ยอมรับก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งมันจะมี บางคนมีเสียงมาบอกนะไม่ยอมจบสักทีหนึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่ง นะ บอกว่าอยู่ๆมันก็บอกว่า จิตสิ้นอาสวะแล้วนะ จิตนิพพานเดี๋ยววันมาบอกคุณไปประเมินเอาด้วยตัวเองนะไปพิจารณาดูตัวเองนะบางทีจิตมันก็มาบอก นะพอยังไม่ยอมจบจิตมันก็มาบอกก็มีนะแต่สิ่งสำคัญนะ ต้องกลับมาอยู่ให้เป็น จะจบหรือไม่จบ สำหรับเถรวาทวิถี ZEN คุณสามารถนำสิ่งที่จิตตัวนั้นกลับมาทำงานกับขันธ์ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง นะเป็นทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด แม้กระทั่งที่สุดแล้วจบแล้วนะก็ยังทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างได้ตามปกติ หรือจะทำงานทุกชนิดด้วยจิตปกติ ใช้คำนี้ก็ได้ บางทีคนรู้สึกว่าใช้คำบางคำแล้วมันเอ้ยมันใช่อ่ะมันเก็ตอ่ะ ทำงานทุกชนิดด้วยจิตปกติจิตเราปกติขณะที่จิตเราปกติอยู่เนี่ยเราอยู่กับเขาอยู่แล้ว แต่ก่อนบางทีเขาโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นแต่เราไม่เคยสนใจเราไม่รู้เราก็ปล่อยทิ้งเขาไปแล้วก็กลับมาอยู่กับขันธ์ มาวุ่นวายอยู่กับขันธ์นะแต่ขณะนี้เราสามารถอยู่กับจิตปกติแล้วก็สามารถอยู่กับขันธ์ได้ ข้างในเราก็ปกติข้างนอกขันธ์ก็ทำงานของมันไป ใช่ไหมจะทำอะไรก็ได้แม้คิดจิตก็ว่างได้ คือคิดด้วยอะไรคิดด้วยสติปัญญาในขณะที่คิดนั้นเราไม่คิดด้วยความเครียดหรือไปลักคิด ภาษานี้เป็นภาษาของ ท่านอาจารย์เดี๋ยวหลวงพ่อคำเขียนท่านบอกลักคิดลักคิดก็คือไปหลงคิด อยู่ไปแอบคิดนะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไปคิดแล้วก็คิดฟุ้งคิดซ่านนะคิดฟุ้งซ่านรำคาญใจคิดแล้วเครียดนะคิดอย่างนั้นนะมันไม่ได้คิดด้วยจิตว่างแต่ขณะที่เราตั้งใจคิดนะฮะแล้วคิดอย่างมีสติ คิดด้วยจิตปกติเนี่ยแหละนะฮะนั่นแหละเราคิดด้วยจิตว่างเราคิดด้วยจิตที่มันไม่มีตัวตนคิดด้วยสติปัญญา ความคิดนั้นมันก็จะเป็นสัมมาสังกัปปะเป็นความคิดที่ดี เป็นความคิดที่และใครที่ทำงานทำการเนาะใครที่ยังทำงานทำการอยู่เนี่ยครูบอกเลยว่า ถ้าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างแล้วคุณยังทำงานอยู่จะค้าขายก็ดี นะจะ ทำงานทำการในออฟฟิศก็ดีครูบอกเลยว่า ชีวิตของคุณจะก้าวหน้า นะเจริญรุ่งเรือง คุณได้ตัวนี้ไปเป็นฐานของการดำรงอยู่ในชีวิต นะมันเหมือนคุณเปลี่ยนเสาอากาศนะจากเสาอากาศที่มันไม่บริสุทธิ์กลายเป็นเสาอากาศที่บริสุทธิ์และเสาอากาศตรงนี้เนี่ยมันนำไอ้ตัวนะ เขาเรียกว่าคลื่นพลังงานบวกนะให้มาเรากลายเป็นคลื่นพลังงานบวกเพราะฉะนั้นพอคลื่นพลังงานบวกมันก็นะคลื่นพลังงานเดียวกันมันก็จะไหลเข้าหากัน ถ้าเราบวกเราก็จะมันก็จะดูดสิ่งบวกบวกเข้ามาแต่ถ้าเราเป็นคลื่นพลังงานลบนะมันก็จะนำสิ่งลบๆเข้ามาให้เรา เนี่ยอันนี้เป็นทางโลกนะ ทางโลกเราก็ทางโลกเนี่ยมันก็จะช่วยเราอย่างนี้ทางธรรมแน่นอนมันปาไปถึงจิตที่ไม่ต้องกลับมาเกิดแล้ว ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนะเจอทุกข์ซ้ำๆซากๆอีกต่อไป เราก็อยู่กับเขาแบบ เป็นธรรมชาติ อยู่อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็รับรู้ ตาเราก็มองเห็น หูเราก็ได้ยินเสียง มีความคิดอะไรเกิดขึ้นมา เราก็รับรู้ แล้วไม่ต้องไปทำอะไร เดี๋ยวมันมาแล้วมันก็ไป เป็นธรรมชาติของมัน ตราบใดที่มีขันธ์ ขันธ์มันก็ยังทำงานตามธรรมชาติ ตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยง ก็คืออย่าพาขันธ์ไปในที่ที่มีความเสี่ยง <laughs> ที่จะทำให้เราหลงเราไหลนะ อยู่อย่างระมัดระวัง อยู่อย่างผู้ไม่ประมาทเนี่ย ที่พระเจ้าท่านนะ ปัจฉิมโอวาทคำนี้ของท่านเนี่ยลึกซึ้งมากนะ ให้ไว้ตั้งแต่ปุถุชนไปจนทั้งอรหันต์ ปุถุชนก็ต้องอยู่อย่างไม่ประมาท ไม่ใช่อะไร แล้วก็ไปถึงอรหันต์ก็ยังต้องอยู่อย่างไม่ประมาท เพราะว่าขันธ์มันเปลี่ยน สังขารเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลา สังขารคือร่างกายจิตใจ เรื่องร่างกายจิตใจนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิต สังขารคือตัวชีวิต ตัวรูปนามขันธ์ห้าคือตัวชีวิต ชีวิตตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ชีวิตมันก็ มันเปลี่ยนแปลงของมัน เปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายที่มันเสื่อมไป เดี๋ยวมันก็ป่วย เดี๋ยวมันก็เจ็บได้ เปลี่ยนแปลงทั้งจิตใจนะ มันก็มีเหตุ มีปัญหาให้เราทุกข์ใจ เศร้าใจ เสียใจ มันก็มี แต่ว่าจิตตัวนี้เราหลุดเป็นอิสระจากขันธ์ หลุดเป็นอิสระจากอารมณ์ เราไม่จะเข้าไปเกาะหรือไปเกี่ยวหรือไปยึด ไอ้อารมณ์นั้นมันเป็นตัวเราของเรา แล้วเรารู้ว่าเดี๋ยวอารมณ์นั้นมันก็หายไป ตามเหตุตามปัจจัยของมัน ถ้าเรารู้อย่างนี้ชีวิตเราจะเบาสบาย เราจะอยู่อย่างเรียกว่า มีนิพพานหรือมีเนี่ยนิพพานหรือมีสุญญตาเป็นเครื่องอยู่หรือเป็นวิหารธรรม เราลุกขึ้นเดินสิคะ เพราะว่าเพิ่งทานข้าวมากันมาใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวจะฟังครูแล้วจะหลับซะก่อน <laughs> ลุกขึ้นเดินให้ตื่นนะ เดี๋ยวเรามานั่งกันสัก เดี๋ยวตื่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานั่งกันสักประเดี๋ยวนึงนะฮะ หมุนไปทางนู้น เดินสบายๆนะพอหลังทานอาหารแล้วเนี่ย เราก็มาเดิน จงกรม เพื่อให้อาหารย่อยง่ายนะ เดินแล้วทำให้อาหารย่อยนะ สุขภาพแข็งแรง มาเดินสัก10 นาที5 นาที10 นาที ระหว่างเดิน เราก็อยู่กับจิตปกติของเรา ไหมครูเริ่มใช้คำว่าจิตปกติเพราะรู้สึกพวกเรามันจบกันแล้วเยอะเหลือเกินจิตอยู่ปกติแล้วไม่ต้องมีคำว่าว่างนิ่งเฉยแล้วจิตมันก็ว่างมันก็นิ่งเฉยของมัน ก็ปกติของมัน อยู่แบบไม่ต้องอยู่ละมันอยู่ของมันละ อยู่ต้องโดยที่ไม่มีใครต้องไปตั้งใจอยู่ละมันอยู่ของมันเองโดยธรรมชาติ จิตมันกลายเป็นธรรมไปแล้วนะ หลายคนที่ยังไม่ถึงตรงจุดนี้ก็ดูไป ดูไปเติมเป็นการดูทุกครั้งทุกครั้งที่เราดูเขาเนี่ยเท่ากับเราเติมกำลังของสติสมาธิปัญญาญาณ ให้เกิดกับจิตให้จิตมันหลุดเป็นอิสระจากขันธ์เนี่ยเวลาเดินจงกรมเนี่ยครูอยากให้พวกเราได้รับรู้ว่าไอ้ตัวจิตปกติจิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยเนี่ย มันอยู่ฝั่งพ้นทุกข์แล้วก็เห็นขันธ์ ที่มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยอยู่ฝั่งทุกข์ เนี่ยเห็นทั้งสองฝั่งพร้อมๆกันเลยเนี่ยเห็นแบบเนี้ย นะ ขันธ์มันก็เดินนะมันก็เปลี่ยนแปลงไปเคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวไป เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดดับนั่นเองนะเปลี่ยนแปลงคำว่าเกิดดับหรือคำว่าเปลี่ยนแปลงมันก็เหมือนกันนะ ข้างนอกก็เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปข้างในก็นิ่งสงบ ปกติว่างเฉยไม่เปลี่ยนแปลง น้ำไหลนิ่งข้างนอกก็ไหลไปไหลไปไหลไปเปลี่ยนแปลงไปข้างในนิ่งสงบเห็นไหมเห็นมันแยกออกจากกันไหม เพราะฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่มันไม่เกิดไม่ดับแต่อีกฝั่งหนึ่งมันเกิดมันดับเห็นความแยกไหม เห็นแยกอย่างนี้แล้วเห็นเกิดเกิดดับดับเนี่ย นะเห็นอย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าร่องของโสดาบันสำหรับผู้ที่มาใหม่นะ พร้อมที่จะบรรลุธรรมเป็นสกิทาคามีอนาคามีและอรหันต์อย่างรวดเร็วเลย พอเจอตัวนี้มันเร็วมากเลยมันพัฒนาเร็วมาก นั้นในสมัยพุทธกาลเห็นไหมพอโสดาบันปั๊บ นะข้ามไปอรหันต์เลยหลวงพ่อเยื้อนนี่ก็เหมือนกันวันแรกเนี่ยท่านที่จิตท่านนะ พลิกกลับเข้ามาข้างในแล้วกลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเนี่ยจิตกลายเป็นธรรมไปเนี่ย วันรุ่งขึ้นท่านไปพิจารณา กายละละลายละลายหมดเลยเห็นกายเห็นได้เห็นกายดับไปดับไปเนี่ยนะท่านก็เป็นอรหันต์เห็นไหม พอเห็นตัวแรกเนี่ยเห็นตัวนี้เนี่ยพอเห็นตัวนี้มันเข้ากับเข้าร่องโสดาบัน และพร้อมที่จะเป็นอรหันต์ข้ามขั้นของสกิทาคามีอนาคามีไปเลย ใครที่มา ในแบบของการดูจิตนะเห็นไหมลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเจโตวิมุตตินำเจโตวิมุตติก็คือจิตบริสุทธิ์มันหลุดออกจากจิตอวิชชา ตัวจิตปกติจิตว่างจิตนิ่งเนี่ยมันหลุดออกจากจิตอวิชชา จิตอวิชชาก็คือตัววิญญาณที่ทำงานกับขันธ์มันก็หลุดออกจากขันธ์เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่าเจภาษาบาลีจะใช้คำว่าเจโตวิมุตติหรือขันธวิมุตติก็ได้ เพราะหลุดออกจิตก็จุดหลุดออกจากจิตก็คือหลุดออกจากขันธ์นั่นเองเพราะว่าจิตนะที่ว่านี้หลุดออกจากจิตเนี่ยจิตที่ว่านี้ก็คือจิตอวิชชาก็คือวิญญาณมันทำงานกับขันธ์ก็คือหลุดออกจากขันธ์นั่นเอง เดินทิ้งขันธ์ไปเลยนะ เดินสบายๆเดินเล่นๆนะทำเล่นๆแต่ทำจริงๆทำเล่นๆแต่ทำจริงๆ ทำแบบไม่พักไม่เพียรทำเล่นๆก็คือทำแบบสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย แต่ทำจริงๆทำจริงๆคือทำให้ต่อเนื่อง นั้นต่อเนื่องเป็นเรื่องสำคัญให้มันได้กำลังเวลามันทำต่อเนื่องมันได้กำลังนะเหมือนเราสีไฟอ่ะเหมือนเอาไม้มาสีไฟเนี่ย พอไฟจะติดจะติดจะติดอ่ะเราเลิกไปแล้ว นะแต่ถ้าเราค่อยๆสีไปเบาๆเนี่ยนะทำไปแบบสบายๆแล้วไม่หยุดเนี่ยนะ ไฟมันก็จะติดได้เร็ว นะเช่นเดียวกันนะมันก็จะทำติดในที่นี้คือกลายเป็นว่ามันตรงถ้ามันจะทำให้มันขาดนะ <laughs> มันจะทำให้ขาดได้เร็วเนี่ยสังเกตไหมว่ามันแยกส่วนออกมา เห็นไหมสังเกตไหมว่าจิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยจิตปกติของเราเนี่ยมันแยกส่วนออกมาจากขันธ์ เนี่ยแยกก็คือ มันหลุดออกมานั่นเองหลุดออกมาจากขันธ์เห็นไหมมันอยู่คนละส่วนกับขันธ์นะส่วนมันจะขาดในขั้นไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังญาณของมันมันจะเป็นสมุจเฉทในขั้นโสดาสกิทาอนาคามันก็ขึ้นอยู่กับกำลังการฝึกของเรา ถ้าเราฝึกอยู่บ่อยๆเนี่ย นะพระเจ้าบอกใครที่เจอตัวนี้แล้วเนี่ย7 วัน7 เดือน7 ปีไม่เกินนี้ เนี่ยเห็นไหมลูกศิษย์หลายคนที่ไป <laughs> ไปจบมา7 วัน3 วันจบแล้ว7 วันจบแล้วไม่ได้จบกับครูนะ ไปจบกับครูถึงบอกว่าปัจจุบันมีผู้มาสอนตัวเนี้ยนะ ให้ดูตัวนี้อย่างเดียวเลยหลวงพ่อเยื้อนท่านก็ให้ดูตัวนี้อย่างเดียว หลวง อาจารย์อุดรก็ให้ดูตัวนี้อย่างเดียว นะคะแต่ของครูเนี่ยให้ดูตัวนี้แล้วก็กลับมานะกลับมารู้การทำงานของขันธ์ด้วยแต่ให้ความใส่ใจเห็นไหมตอนนี้ ครูกำลังให้พวกเราใส่ใจ ในตัวจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉย 100% แล้วก็เห็นขันธ์เดินแต่ไม่ต้องใส่ใจในขันธ์เนี่ยเดินทิ้งขันธ์ไปเลย เนี่ยใครที่มาใหม่และสามารถเห็นสภาวะแยกส่วนได้อย่างเนี้ย คุณเข้าร่องโสดาบันแล้วเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยใครมาแล้วยังเป็นปุถุชนเนี่ยกลายเป็นพระกลับบ้านไปแล้ว เป็นพระโสดาบันกลับบ้านไปแล้วแต่จริงๆ พอเข้าถึงตัวนี้มันไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแหละไอ้ความว่าเป็นนู่นเป็นนี่มันก็เป็นสมมุติเราจำเป็นที่จะต้องใช้สมมุติ นะในการที่จะมาอธิบายถ้าเราไม่ใช้สมมุติเลยเนี่ย มันก็จะไม่เข้าใจ นะเคยดูภาพยนตร์ ศาสดาเอกของโลกไหม นะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านชูดอกบัวหนึ่งดอกขึ้นมาและมิได้เอื้อนเอ่ยพระวาจาใดๆเลย เนี่ยดอกบัวหนึ่งดอกที่ท่านชูนี่คือท่านหมายถึงตัวจิตหนึ่งตัวนี้แหละ นะซึ่งไม่สามารถที่จะแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันพูดไม่ได้ไอ้ตัวจิตตัวเนี้ย มันเป็นใบ้มันพูดไม่ได้มันไม่มีตัวตนไม่มีกิเลสตัณหาอุปทานไม่มีความคิดปรุงแต่ง นะมันเลยเป็นใบ้พูดไม่ได้เพราะฉะนั้นพอชูดอกบัวหนึ่งดอกแล้วไม่ได้เอื้อนเอ่ยพระวาจาใดๆเลยเนี่ย พระที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนะพระอรหันต์ทั้งนั้นนะไม่เข้าใจ ว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรยังไงพระพุทธเจ้าต้องการสื่ออะไรแต่มีพระมหากัสสปะเท่านั้นที่ยิ้มรับแล้วก็อนุโมทนาสาธุในหนังในภาพยนตร์นะ เพราะฉะนั้นพระมหากัสสปะเนี่ยท่านเป็นสังฆปริณายกองค์ที่หนึ่งของ ZEN ของสาย ZEN นะแล้วก็องค์ที่ครูอยากพูดถึงก็องค์ที่สี่ก็คือพระอุปคุตนะเพราะฉะนั้น ที่บ้านใครบูชาพระอุปคุตอยู่เนี่ยพระอุปคุตเป็นพระสังฆปริณายกองค์ที่สี่ ส่วนท่านตักมอหรือท่านโพธิธรรมที่ท่านไปจากอินเดียและไปเผยแผ่วิชา ZEN ที่อินเดียเนี่ยท่านเป็นสังฆปรินายกองค์ที่28นะฮะของสายนี้แล้วก็เป็นองค์ที่หนึ่งของจีน นะถือว่าเป็นองค์ที่หนึ่งของจีนแต่เป็นองค์ที่28ของสายนี้ส่วนท่านเวยหลางเป็นองค์ที่33องค์สุดท้ายและเป็นองค์ที่6ของสายจีน นั้นสาย ZEN มาจบลงตรงที่ท่านเวยหลางและหลังจากนั้นก็จะไม่มีสังฆปรินายกนะและสุดท้าย ZEN ก็มาเจริญเติบโตในประเทศญี่ปุ่นเพราะมีพระจากญี่ปุ่นเนี่ยไปเรียนรู้วิชา ZEN จากจีนแล้วก็เอามาเผยแผ่ ในประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นนะลัทธิ ZEN จึงนะมาโด่งดังในประเทศญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดเนี่ยก็คือท่านโพธิธรรมหรือท่านตักม้อที่ไปแสดงนะที่ไป เผยแผ่ธรรมในประเทศญี่ปุ่นนะเราก็เอาวิชานะทั้งเถรวาทวิถี ZEN นะเราไม่ใช่ ZEN จ๋าเรามีเถรวาทบวกด้วยเห็นไหมมีการปฏิบัติในรูปแบบด้วยนะเราไม่ทิ้งการปฏิบัติในรูปแบบที่พระพุทธเจ้าทรงสอน นะให้ได้ครบถ้วน นะคะ สบายสบายผ่อนคลายผ่อนคลายอยู่กับจิตปกติอยู่กับจิตว่างจิตนิ่งภายในของเราที่มันหลุดเป็นอิสระจากขันธ์เห็นไหมมันอยู่แยกส่วนจากขันธ์แต่มันกลับไปทำงานกับขันธ์ทำงานแบบน้ำกลิ้งบนใบบัวเห็นไหมทำงานด้วยกันแต่ไม่ละคนกันสังเกตไหม มันละคนกันไม่ได้หรอกอีกฝั่งหนึ่งเกิดเกิดดับดับฝั่งหนึ่งไม่เกิดไม่ดับ เป็นที่ที่ปลอดภัยสูงสุดและเป็นอิสระที่สุด ความทุกข์ใดๆไม่สามารถเข้ามาในเนื้อของความบริสุทธิ์ของธรรมชาตินี้ได้เลย เนี่ยเวลาอยู่กับ เวลาเราอยู่บ้านนะฮะ ครูอยากให้ทำเป็น รูทีนทำเป็นวสีทำเป็นความชำนาญเป็นเหมือนกับว่าเป็นชีวิตของเราที่ทำเป็นปกติเป็นปฏิปทาของเราเลย ทำวันละครั้งหรือสองครั้ง ครั้งหนึ่งก็ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเราก็อาจจะแบ่งเป็นเดินจงกรมครึ่งชั่วโมง นั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงแล้วเวลาเดินจงกรมก็ครูแนะนำเลยเดินทิ้งขันไปเลย สบาย เพราะเดินทิ้งขันยังไงเราก็เห็นขัน นะแล้วนั่งสมาธิเนี่ย นะนั่งสมาธิก็นั่งเห็นสภาวะสองฝั่ง นะครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ทิ้งขัน นะ แล้วนำไอ้สภาวะทิ้งขันกลับไปใช้เวลาเราจะนอนเป็นการฝึกเตรียมตัวตายอย่างดีเลย แล้วระหว่างที่เราฝึกเนี่ย ขณะนี้เรารู้เปล่าว่าไอ้ตัวนี้มันกลับไปชำระ อนุสัยกิเลสไปชำระนะอกุศลวิบากโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยเนี่ย เห็นไหมพระเจ้าถ้าพระเจ้า ไม่มาบอกเราเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะคะ กลับเข้าที่นั่งค่ะ